วัสดีครับ สวัสดีแฟนๆ ทางช่อง Football Station สถานีฟุตบอลทุกท่านนะครับ วันนี้มาพูดคุยกันกับคลิปเกี่ยวกับฟุตบอลนะครับ ในอัปเดตข่าวเรื่องราวของโลกลูกหนังกันนะครับ วงการลูกหนังนะครับ วันนี้มี สอง เรื่องประเด็นหลักๆเลยนะครับ ก็คือแจ็คกรีลิชนะครับ วันนี้เปิดตัวกับเรือใบแล้วนะครับ เมสซี่นะครับ ย้ายแน่นอนแล้วครับ บาร์เซโลนามีการทวิตเตอร์ขอบคุณแล้วนะครับ นะ ก็ปิดฉากนะครับ กับบาร์เซโลนานะครับ จากสโมสรที่อยู่ตั้งแต่เด็กๆแล้วครับ อาจจะต้อง โยกย้ายโบกมือลากันไปนะครับสำหรับเลียเนลเมสซี่นะครับ วันนี้เนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ มา มาพูดคุยกันเลยนะครับ ผมอยากจะนี่ครับ เอาเนื้อหามาฝากเกี่ยวกับแจ็คกรีลิชนะครับ นะ ก็วันนี้แจ็คกรีลิชเนี่ยก็ชูเสื้อกับแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็เซ็นสัญญาเรียบร้อยนะครับ ซึ่งเป็นการทุบสถิตินะครับ นักเตะอังกฤษที่แพงที่สุด ต่อจาก แฮร์รี่แม็กไวร์ที่ตอนนั้นเนี่ย แปดสิบ แปดสิบห้า ล้านปอนด์ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ วันนี้มาแจ็คกรีลิชนะครับ โอ้โห ร้อยล้านปอนด์ครับ เป็นสถิตินักเตะอังกฤษที่แพงที่สุดและ ทุบสถิติเป็นการซื้อขายกันในพรีเมียร์ลีกกันเองอะนะฮะ แพงที่สุดครับ ร้อยล้านปอนด์เลยนะครับสำหรับ โอ้โหแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ กรีลิชเนี่ยเกิดเมื่อวันที่ สิบ กันยายนปีคริสตศักราช หนึ่งเก้าเก้าห้า นะครับ หรือถ้าเป็นพศก็พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะครับ ความสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตรนะครับ สโมสร ตอนเป็นเด็กเนี่ยอยู่ อยู่กับไฮเกตยูไนเต็ดนะครับ จน มาปี สองพันหนึ่ง ถึง สองพันสิบสาม เนี่ยก็อยู่กับแอสตันวิลล่า ทีม เยาวชนนะครับ ทีมเยาวชน และ สองพันสิบสาม สองพันสิบสี่ เนี่ยเริ่มขึ้นมาชุดใหญ่ของแอสตันวิลล่าครับ แต่พอขึ้นมาปุ๊บก็ปล่อยยืมไปนอร์ทคันทรีนะครับ ก็ตอนนั้นเนี่ยลงสนาม สามสิบเจ็ด นัดยิง ห้า ประตูนะครับ แล้วก็กลับมาวิลล่าครับ จนถึง สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยลงสนามไปทั้งหมดนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า นัด ยิงไป ยี่สิบเก้า ประตูนะครับ อาจจะดูไม่เยอะแต่มันมี อันนี้มันไม่ได้บอกแอสซิสต์จริงๆมันมีแอสซิสต์ด้วยนะครับ และปัจจุบันครับ สองพันยี่สิบเอ็ด ก็อัปเดตแล้วนะครับ มาแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ นะครับ คือวิลล่าเนี่ยต้องบอกเลยเป็นสโมสรที่สร้างแจ็คเกอริชขึ้นมาเลย เพราะถ้าไม่มีเกอริชเนี่ย ถ้าเอ้ย ถ้าไม่มีวิลล่าเนี่ยไม่มีแจ็คเกอริชเลยครับ เพราะอยู่ตั้งแต่อายุ หก ขวบ โอ้โห นะครับ ส่วนเรื่องของทีมชาติเนี่ยก็ติดทีมชาติอังกฤษชุด ยู ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ชุดใหญ่นะครับ ยู สิบเจ็ด ยู สิบแปด ยู ยี่สิบเอ็ด เนี่ยเป็น Republic of Ireland นะครับ นะ โห นี่ก็เป็น สถิติเป็น ข้อมูลส่วนตัวของแจ็คกรีลิชนะครับนะก็ยินดีด้วยกับแฟนซิตี้ครับนี่ครับ เรื่องของบาร์เซโลนานะครับ นี่ thank you Leo นะครับก็คือขอบคุณเมสซี่และแล้วมันก็มีคลิปนะครับ มานะครับ คือ คือเราก็รู้น่าจะรู้กันอยู่แล้วแหละว่าจริงๆแล้ว เมสซี่เนี่ยมันก็มี มีข่าวว่าแบบจะไม่ต่อสัญญาแล้วแล้วก็เหมือนกับมันก็มีข่าวมาว่า เหมือนจะมาตกลงกันได้แต่สุดท้ายก็ ตกลงกันไม่ได้ก็เนี่ยนะครับ Twitter ของ บาร์เซโลนาครับ last new Leo Messi will not continue with เอฟ ซี Barcelona นะครับ น่าจะคุยอะไรกันไม่ลงตัวสักอย่างนะครับซึ่ง เมสซี่เนี่ยลงสนามให้บาร์เซโลนานะครับไปทั้งหมด เจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด เกมครับ ยิงไปหกร้อยเจ็ดสิบสอง ประตูนะครับ สามร้อยห้า แอสซิสต์ครับ สิบแชมป์ลาลิก้าเจ็ดแชมป์โคปาเดเลนะครับ แปดแชมป์ซูเปอร์โคปาเดเอสปัญญานะครับสี่แชมเปี้ยนส์ลีกครับสามยูฟ่าซูเปอร์คัพสามคลับเวิลด์คัพก็คือ เอ่อสโมสรโลกนะฮะโอ้โหแล้วนี่ครับมันมีภาพเชื่อมโยงว่า คือแฟนๆที่ ต่างประเทศเนี่ยเขาเชื่อมโยงกันว่าเมสซี่จะไป เล่นกับเนย์มาร์อีกครั้งหรือเปล่าที่ปารีสแซงต์แชร์กแมงครับแล้วมีการโอ้โหนี่ไงทำรูปมาด้วย นะครับ รูปเลโอเนลเมสซี่เนี่ยใส่เสื้อปารีสนะครับ มันก็สวยดีหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับแฟนๆว่าไงยังไงก็บอกกันมาได้นะฮะ เมสซี่ใส่เสื้อปารีสแซงต์แชร์กแมงเนี่ยโอ้โห นะครับนะแล้วมันก็มีภาพนะครับนี่ครับว่าแบบเมสซี่เนี่ยจะกลับมาเล่นกับเนย์มาร์อีกครั้ง นะครับก็มันก็ถึงเวลาแล้วกันครับที่ต้องโยกย้ายกันอะไรแบบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งสองคนวันนี้เลยนะทั้งกรีลิชกับบาร์เซโลนา เอ้ยทั้งกรีลิชกับเมสซี่กับบาร์เซโลนานะครับ กรีลิชกับแอสตันวิลล่านะครับมันประมาณนั้นเพราะว่า คือกรีลิชกับเมสซี่เนี่ยเป็นคนที่อยู่กับสโมสรมานานนะครับ เมสซี่ก็อยู่ตั้งแต่เด็กกรีลิชก็เป็นเด็กของแอสตันวิลล่าอะไรแบบนี้ก็มันก็ถึงเวลาแล้วที่ทั้งคู่นี้จะออกจาก สโมสรไปอะนะฮะ นะครับผมก็ นั่นแหละเอา เรื่องของสถิติของเมสซี่ ประวัติของแจ็คกรีลิชเอามาเสิร์ฟทุกท่านกันนะครับก็มาพูดคุยทุกท่านคิดเห็นอย่างไรกับสองดีลนี้นะครับของแจ็คกรีลิชกับเลโอเนลเมสซี่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ด้านล่างคลิปนี้นะครับขอบคุณทุกท่านมากครับวันนี้ขอให้ทุกท่านสู้ๆใครทำงานก็สู้ๆเรียนก็ขอให้สู้ๆนะครับไว้เจอกันโอกาสหน้าสวัสดีครับ บ๊ายบาย